หน่อยสิฮะความรู้สึกของการหนีเข้าป่าไปเมื่อสัก สี่สิบปีที่แล้วนะฮะแล้วก็การการหนีออกมาครั้งนี้ก็ มันต่างกันหรือมันเหมือนกันยังไงฮะ
คือต่างกันที่ชัดเจนที่สุดเลยเนี่ยคุณจอมก็คือวัย
อืม
วันนั้นเราอายุยี่สิบ
ครับ
ไม่ไม่ไม่ห่วงหน้าพะวงหลังไม่มีอะไรเป็นเครื่องแบกภาระ ไม่มีความกลัวไม่มีความ มีกำลังวังชาแข็งแรงแข็งแกร่ง
อืม
พร้อมจะสู้ยืนหยัด
อืม
ได้ในเวลากี่ปีก็ได้
ครับ
แต่วันนี้วัยเราก็เปลี่ยนไป
อืม
<laughs> การเคลื่อนไหวการทำอะไรต่ออะไรการคิดมันก็ไม่ไม่โลดโผนไม่โลดแล่นเท่าวัยเยาวชนใช่ไหม
ครับ
มันก็ต่างกันอยู่และสภาพเขาเรียกว่าสภาพภาวะวิสัยก็ต่างกัน
อืม
คืออยู่โน่นมันอยู่ลำบากอยู่ป่าสมัยหนุ่มๆ
อืม
แต่วัยมันก็ได้
ครับ
อยู่เมืองสมัยนี้มันก็ดีกว่าสมัยโน้นแต่ว่าวัยมันก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืมใช่ได้อย่างเสียอย่างเนาะ
ใช่ใช่
ครับครับแต่ว่าบ้านเมืองที่มีความเจริญมากกว่าไทยโดยเฉพาะทางด้านการเมืองเนี่ยอันนี้จะ ทำให้มีความรู้สึกดีกว่าไหมครับ
ก็ในเรื่องของประเทศเขามันก็ดีอยู่แล้วนะฮะ
อืม
เป็นประเทศเสรีประชาธิปไตย พัฒนาแล้วถึงขั้นระดับ ไฮเทคโนโลยีเป็นดิจิตอลแล้วบ้านเรายังอนาล็อกอยู่อะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็ มันก็ต่างกันอย่างอย่างเห็นได้ชัดนะครับ
ครับ
แต่ว่าเราเราถึงยังไงเราก็เป็นคนไทย
อืม
เราก็มีความภาคภูมิใจ ในประเทศเขาในความคิด ที่เป็นประชาธิปไตยแต่ขณะเดียวกันเราก็ห่วงใยบ้านเมือง
อืม
ว่าบ้านเมืองเราเมื่อไหร่มันจะ มันจะก้าวพ้น วงจรเผด็จการที่ล้าหลัง
อืม
ไปสู่ความเป็นประชาธิปไตยที่แท้จริงที่สมบูรณ์
ครับ
ได้เมื่อไหร่
อืม เคยเคยคิดไหมครับครับก็มีแต่ความเป็นห่วงเคยคิดไหมครับว่าครั้งหนึ่งเราเคยหนีเข้าป่าไปเพื่อต่อสู้กับต่อสู้กับอำนาจเผด็จการแล้วก็เรียกร้องประชาธิปไตยหนีเข้าป่าไปแล้วก็กลับออกมาใช้ชีวิตในประเทศไทยครั้งหนึ่งเคยคิดไหมครับว่าสุดท้ายบั้นปลายชีวิตจะต้องต้องหนีอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะไปอยู่ในประเทศอื่นเพื่อสู้กับอำนาจเผด็จการในประเทศไทย
ก็เป็นห่วงนะครับ อันที่จริงหลังรัฐประหารก่อนหน้านี้คือรัฐประหารสี่เก้านะครับ หลังรัฐประหารสี่เก้ามาเนี่ย กระบวนการประชาธิปไตย ชั่วครู่ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
ครับ
ในแง่ที่เรามีส่วนเข้าไปทำงานการเมือง นะครับทั้งต่อสู้เพื่อที่จะให้ยกเลิกการล้มเลิกการรัฐประหารสี่เก้า จนมีการเลือกตั้ง จนมีการ ตั้งการมาระดับหนึ่งเนี่ย ผมมองไว้ตลอดเวลาเลยว่า เหตุการณ์คงจะไม่ปกติ เหตุการณ์คงจะพัฒนาไปสู่ ความ รุนแรงในลักษณะแบบเดิม ได้ทุกโอกาส ก่อนที่จะเกิดรัฐประหารปีห้าเจ็ดนะครับ กระบวนการเหล่านี้เนี่ยมันมันแสดงออกทีละเล็กละน้อย กระบวนการที่เราบริหารราชการไม่ได้กระบวนการที่เราจัดการการเมืองไม่ได้กระบวนการในสภาผู้แทนราษฎรที่เราทำงาน ทางการเมืองไม่ได้ คืออาจจะใช้คำว่าโดยที่มีนักการเมืองในในระบอบเลือกตั้งโดยกันเป็นตัวขวางอย่างพรรคประชาธิปัตย์อะไรเงี้ย ร่วมกับพลังนอก นอกระบอบรัฐสภา ซึ่งก็เป็นพลังที่เป็นกลไกระบบราชการเก่า
ครับ
ตรงนี้ผมมองเห็นอยู่ตลอดเวลาว่าโอกาส ที่จะเกิดการ รัฐประหารมีอีกแน่ๆ
อืม
ผมคิดอย่างนั้นตลอดเวลาและเตรียมพร้อมตลอดเวลา
ครับ อ๋อครับ
ว่าถ้าเกิดรัฐประหารขึ้นมาผมก็จะไม่ยอมรับ
อืมอืม
จะไม่
ครับ
ไป รายงานตัว พูดได้เคยแสดงความคิดเป็นเจตนารมณ์เสมอมาว่าเราจะต้านรัฐประหาร
อืม
เพราะฉะนั้นก็เป็นความคิดที่ผมคิดมาตลอด
อืม
เตรียมพร้อมตลอด
อ๋อครับครับครับทีนี้พอมาอยู่ในต่างประเทศในฐานะของผู้ลี้ภัยแบบนี้เวลามองมาที่เมืองไทยเนี่ย รู้สึกอย่างไรฮะคิดอย่างไรกับเมืองไทยตอนนี้ครับ
ก็คิดอยากให้ อำนาจ ที่ไม่เป็นธรรมเนี่ย
อืม
หมดสภาพจากการมี เขาเรียกว่าอะไรหมดสภาพจากการครอบงำ
อืม
อิทธิพลทางสังคม
ครับ
ทำยังไงจะจะให้สภาพนี้หมดหมดพ้นภาวะไป
อืม
ซึ่งอาจจะเป็นภาวะชั่วคราวก็ตามนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นภาวะชั่วคราวก็ตาม
อืม
แต่ว่า มันก็จะเป็นการต่อสู้ที่ ยืดเยื้อ
อืม
คือมันมันไม่สามารถที่จะ ได้ชัยชนะอย่างเด็ดขาด
อืม
ในวันสองวันในเดือนสองเดือน
ครับ
เพราะว่า มันไม่มีมิติ ที่จะสะท้อนให้เห็นเลยว่า ความสามัคคีกันในเรื่องของ การต่อสู้เพื่อระบอบประชาธิปไตยนี่ จะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน
อืม
แบบเป็นเอกภาพ
ครับ
เพราะมันยังคงขัดแย้งกันดำรงความคิดที่แตกต่างกันเห็นคนละอย่างกัน
อืม
มาตลอดเวลาของกระบวนการที่หลังรัฐประหารห้าเจ็ดมานี่
ครับ
ก็เป็นอย่างนี้อยู่
อืมครับ คิดว่าในครับ
ก็เลย น่าเป็นห่วง
อืมในช่วงชีวิตของพี่วิสาเองจะเห็นเคราะห์กรรมหมดไปจากประเทศไทยไหมฮะ
ก็ไม่แน่
<laughs> ครับ
ไม่แน่ไม่มีอะไรแน่นอน
เอ่อไม่มีอะไรแน่นอนครับ
คาดหวังว่าอยากจะให้เป็นอย่างนั้นอยากจะให้ให้เราเห็นในชีวิตของเราเนี่ยนะ
ครับ อืม
แต่เราดูแล้วก็ ก็ตอนนี้ยังยาก
อืม มีความฝันและมีความหวังไหมครับว่าสักวันหนึ่งจะได้กลับประเทศไทย
อ๋อของผมนี่มีความฝันและความหวังอย่างยิ่งเลยครับเพราะว่าผมไม่มี ไม่มีคดีอะไร
อืมครับ
หมายไปคดีที่ไปไม่ไปรายงานตัวกับคอสอชอ
อืม
แล้วออกหมายเรียกมาแล้วไม่ไปก็ออกหมายจับ
อืม
ก็มีอยู่เรื่องเดียว
ครับ
มีคดีเดียว
อืม
เพราะฉะนั้นคดีแค่นี้นี่ ถ้าบ้านเมืองเปลี่ยนแปลงไปสู่กติกาที่มีการเลือกตั้งมีระบอบประชาธิปไตยมี คณะผู้บริหารอำนาจชุดใหม่เข้ามา
อืม
ข้อหานี้มันก็เป็นข้อหาที่เล็กๆธรรมดา
อืมครับครับ ก็เชื่อว่าจะมีโอกาสได้กลับแผ่นดินเกิดของตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะฮะครับ
ก็คุณจอมลองคิดดูตอนเข้าป่า ตอนนั้นคิดว่าไม่ได้กลับเลยนะ
อ๋อครับ
คิดว่าไปสู้ด้วยกำลังอาวุธแล้วนี่ไม่มีทางที่จะ ได้กลับแล้ว
อืม
มีแต่ชนะสงครามชนะศึก
อืม
หรือไม่ก็แพ้ อาจจะต้องเสียชีวิต
อืม
กระทั่งอยู่ในป่า
ครับ
แต่เหตุการณ์ก็เปลี่ยนเมืองไทยนี่มันก็เปลี่ยนไป เกิดนโยบาย หกสิบหกทับสองสาม ขึ้นมา
ครับ
การสู้รบกันด้วยอาวุธยุติลงได้
อืม
กลับมาสู่ระบอบ สังคมแบบที่ประนีประนอมกัน
อืม
มีการเลือกตั้งมีประชาธิปไตยแบบพลเอกเปรมขึ้นมา
อืม
ก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นบางทีเราก็คาดเดาอะไรไม่ได้นะครับสำหรับสังคมแบบ
อืม
ไม่มีระบบระเบียบไม่มีวิธีคิด ที่เป็นวิทยาศาสตร์นี่มันเป็นไสยศาสตร์แล้วมันก็เกิดอะไรได้ทุกอย่างเท่าที่มันจะเกิดขึ้นได้
อืม ใช่ครับอืมครับมีความเชื่อสังคมไทยเอ่อในที่สุดแล้วจะสามารถประนีประนอมกันได้เหมือนเหมือนที่ผ่านมาไหมครับในยุคนี้
ก็มีโอกาส
อืม
ประนีประนอมในส่วนของ ผลประโยชน์ของคนระดับบน
อืม
เหมือนกับที่ผ่านมา
อืม
ซึ่งชนชั้นล่างก็ยังไม่ได้ประชาธิปไตยที่แท้จริง
อืม
ก็จะได้แต่การประนีประนอมกันเรื่องผลประโยชน์ของคนชั้นบนที่ตกลงกันได้
อืม
แล้วก็เคลียร์กันเป็นประชาธิปไตยแบบประนีประนอม
ครับ อืม
ก็อาจจะเป็นไปได้
อืมครับเอ่อมีโอกาสเขียน บทกวีอยู่หลายชิ้นเหมือนกันผมได้อ่านนะฮะ มีชิ้นไหนที่ อยากที่จะสื่อสารไปยังเมืองไทยในตอนนี้ไหมครับ <laughs> ก็
โอ้นี่ไม่บอกล่วงหน้าไม่งั้นจะได้เตรียม
ใช่ ครับโทษที
ตอนนี้ตอนนี้ผมจะเขียนลง Facebook ของผมเนี่ย
อืม
มันเป็นประหนึ่งเป็นประหนึ่ง เป็นประหนึ่งสื่อ
ครับ
สื่อสื่อเหมือนสื่อหนังสือพิมพ์หรือสื่อแมกกาซีนสมัยก่อน
ครับ
สมัยก่อนเราต้องส่งบทกวีไปลงตามหนังสือต่างๆถูกไหม
ใช่ครับใช่
ลงตามหนังสือต่างๆหนังสือพิมพ์ต่างๆสมัยนี้เราไม่ต้องส่ง ไปลงและเราลง Facebook เราเนี่ย มันก็จะมีคนมาแชร์
ครับ
ซึ่งผมกำลังผมพยายามคิดเหมือนกันว่าไอ้แบบนี้กับแบบแบบโบราณเนี่ยอันไหนดีคิดว่าเวลาเราเขียนส่งไปหนังสือฉบับหนึ่งก็ ก็เขาลงลงของข้อเขียนของเราลงไปจะมีคนอ่านสักกี่คน
อืม อืม
ก็ขึ้นอยู่กับยอดซื้อหนังสือของฉบับนั้นซึ่งบางคนก็ไม่ได้อ่านคอลัมน์เราหรือบทกวีเราหรอกอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
กะขณะปัจจุบันใน Facebook เนี่ยแชร์ไปแชร์อะไรมันเห็นตัวเลข
อืม
เป็นพันห้าพันเป็นหมื่นเป็นอะไรก็ว่าไป
ครับ อืม
ก็เลยใช้ Facebook เนี่ยเป็น
อืม
หน้าสื่อ
ครับ
บทกวีตอนหลังที่ผมเขียนเนี่ยผมผมผมจะมีสาม เขาเรียกอะไรคุณจอมมีมีหน้าเพจใช่ไหม
อืมครับ
มีหน้าเพจสองสองเพจแล้วก็มี มี ของเราเองหนึ่งหนึ่งหนึ่งเพจเท่ากับมีสามอ่ะมีสามช่องเลย
อ่าครับอ๋อครับอืม
ใช่ไหมผมไม่รู้
อืม
คืออันหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของการแชร์ความรู้ความคิดเห็นดีๆที่มีประโยชน์ต่อสังคม
ครับ
นี่จะเป็นหน้าหนึ่ง
อืม
หน้าเพจหนึ่ง อีกอันหนึ่งก็จะเป็นเรื่อง บทกวี
อืม
ล้วนๆ
ครับ
ซึ่งตอนนี้ผมกำลังเขียนโครงสี่สุภาพ สั้นๆหนึ่งบทว่าคนอ่านยาวๆตอนนี้คนไม่ค่อยชอบอ่านยาวๆนะ สั้นๆแล้วมันได้ความหมายแล้วรัดกุมแล้วกินความลึกซึ้งก็กำลังทำอยู่ตอนนี้ อย่างอย่างอย่างผมเขียนอันล่าสุดเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูก็ได้ ก็ เป็นโครงสี่สุภาพนะครับ เป็นโครงสี่สุภาพก็ เนี่ยอย่างอย่างผมเขียนว่า สั้นๆบทเดียวโครงสี่สุภาพบทเดียว ไทยมีทุกอย่างเว้นเป็นธรรม ไทยประเทศไทยเนี่ยนะครับ มีทุกอย่าง เว้น เป็นธรรม สูงส่งกับยิ่งระยำชั่วช้า อวดศักดิ์สิทธิ์ฤทธิ์นำทวยเทพ บังเบียดคนรากหญ้ากลั่นแกล้ง รังแก จบแค่นี้
ครับก็
นี่เป็นตัวอย่าง
อืม
ที่ที่ผมกำลังลงอยู่
ครับ
สั้นๆก็มีคนเข้ามาดูเข้ามาแชร์เยอะครับ
อ่า ใช่ฮะ
หรืออย่างเรื่อง
ก็ถือว่าได้
คนพูดเงี้ย
อืม
คนที่ใช้ปากที่พูด พูดอะไรพูดไป ผมก็สะท้อน กวีไว้เหมือนกัน
ครับ
คุณจอมรู้จักผายลมไหม
รู้จักสิฮะ
ผายลมผายถี่แทบทุกวัน ออกปากผ่านร่องฟันฝากถ้อย กักขระหยาบเย้ยหยัน เหยียดแย่ ขี้เกลอะเลอะไหลย้อยยอกย้ำ ขยะแขยง คือผายลมออกมาทางปาก
อืม
ทุกวัน แล้วก็ผ่านร่องฟันมา ที่ผายมานี่เป็นกักขระหยาบเย้ยหยัน ดูถูกเหยียดหยามคนอื่นดูว่าด่าทอตลอด ขี้เกลอะเลอะไหลย้อยยอกย้ำขยะแขยง จบ
ครับพูดถึงใคร
ก็เขารู้กันเองนี่
อ่าฮะ
มวลชนผู้อ่านก็รู้กันเอง
ครับ ครับ
ประมาณนี้ครับประมาณนี้ที่คุณจอมถาม
อืมครับ มี มีอะไรที่จะฝากถึงทั้งคนที่อยู่ในประเทศไทยฝั่งที่ ประชาชนคนไทยที่กำลังต่อสู้กับอำนาจเผด็จการในประเทศไทย มีอะไรที่จะพูดถึงคนกลุ่มนี้ไหมครับเพราะว่าผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คงอยากจะทราบความเคลื่อนไหวของคุณวิสาด้วยเหมือนกันแล้วก็คงอาจจะมีความห่วงใยอยู่เหมือนกันทีนี้อยากจะสื่อสารอะไรให้กับคนกลุ่มนี้ไหมครับ
ก็ ผมมีความรู้สึก ว่าการต่อสู้ที่ผ่านมา
อืม
คนที่รัก ประชาธิปไตยรักชาติบ้านเมืองรักความเป็นธรรมเนี่ย เป็นการต่อสู้ในขบวนที่เป็นสายธารเดียวกัน
อืม
มาตั้งแต่เปลี่ยนแปลงการปกครองสองสี่เจ็ดห้า ยาวตลอดระยะมาจนถึงปัจจุบัน การต่อสู้เยอะแยะ ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่า ในเบื้องต้นในระยะต้นๆของการเข้ามาต่อสู้ในกระบวนการ เรานึกว่า มันเป็นกระบวนการที่ไม่ยืดเยื้อเรานึกว่ามันมันจะจบ ได้ง่ายๆเรานึกว่าเรื่องมันเป็นเรื่องสั้นง่ายๆเราไม่เข้าใจว่าจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องยาว
อืม อืม
แต่ว่าทุกวันนี้เนี่ยผมเห็นแล้วว่าคนที่เข้ามาต่อสู้ ในวันนี้เนี่ยได้รับการ คล้ายอะไรคล้ายทดเวลา
อืม
ได้ถูกถูกถูกคนรุ่นเก่ารุ่นก่อนที่สู้มาทดเวลาเสียออกไปเยอะแล้ว ทำให้เขาเนี่ยสามารถเข้าใจหูตาสว่างจากความเป็นจริงมากขึ้นกว่าอดีตเยอะ คือพูดง่ายย้อนไปสมัยผมเป็นเยาวชนผม ผมไม่นึกว่าการต่อสู้มันจะยืดเยื้ออย่างนี้นะ
อืม
ผมนึกว่ามันจะจบสิบสี่ตุลาคงจบ พอมารู้ว่ามีหกตุลา ไม่จบเข้าป่า ออกมานึกว่าจะจบมันไม่จบ พอถึงวันนี้พอถึงปีห้าสาม สาม ห้า สาม ห้า ห้า สาม จนมาถึงห้าสามห้าถึงปัจจุบันมันมันรู้สึกว่า โอ้ วันนี้ <laughs> มันไม่ใช่อย่างที่เราคิดแล้วมันเป็นกระบวนการที่ยืดเยื้อยาวนานต้องต่อสู้
อืม อืม
อีกเยอะ
ครับ
ฉะนั้น คนรุ่นใหม่ ที่เขารับช่วงการต่อสู้ในวันนี้เนี่ย ผมคิดว่าเขามีความเข้าใจน่าจะดีกว่าคนรุ่นผม
อืม
คนรุ่นผมก็มีหน้าที่ที่จะบอกเพียงว่า เสียใจที่ทำไม่สำเร็จในยุคของพวกผม และเสียใจที่คนในรุ่นของพวกผมบางคน ได้แปรสภาพ จากคนที่ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยมาเป็นการ ผดุงรักษาปกปักอำนาจ เก่า อำนาจเผด็จการเก่า ก็เป็นเรื่องที่ต้องขอแสดงความเสียใจต่อนักสู้รุ่นใหม่ด้วย